สวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่โบสถ์หลังใหม่กำลังก่อร่างสร้างนะฮะก็มาเพื่อที่จะแนะนำประชาชนชาวไทยว่าที่นี่ก็กำลังก่อร่างสร้างเหมือนกัน เราจะสร้างรัฐพุทธนะฮะก็คือมีการปกครองในแนวทางของพุทธศาสนานั่นเองที่พระพุทธเจ้าให้การปกครองไว้สามแนวทางนะครับ คืออัตตาธิปไตย โลกาธิปไตย และธรรมาธิปไตย ที่นี่จะนำธรรมาธิปไตยมาใช้นั่นเองนะครับ ธรรมาธิปไตยเอาความถูกต้องและประโยชน์สูงสุดของประชาชน ดังนั้นก็จะต้องมีระบอบและระบบมารองรับการสร้างระบอบธรรมาธิปไตยขึ้น ผมได้รู้ความลับนี้นะจึงได้นำมาสร้างเป็นระบอบการปกครอง เป็นระบอบธรรมาธิปไตยนั่นเองโดยต่อยอดจากประชาธิปไตยที่ทั่วโลกใช้อยู่นี่แหละครับ ต่อยอดให้เป็นประชาธิปไตยชั้นสูงนะครับ เมื่อเป็นประชาธิปไตยสูงแล้วชื่อก็ต้องเปลี่ยน องค์ประกอบ element เปลี่ยน เพราะนั้นชื่อก็เป็นชื่อใหม่ก็คือธรรมาธิปไตยนั่นเอง ดังนั้นระบอบธรรมาธิปไตยหรือระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงนั้นเป็นอันเดียวกันนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งเป็นระบอบมนุษยธรรมค้ำสิทธิสมบูรณ์ เพราะจะใช้หลักมนุษยธรรมนี้เป็นพื้นฐานนะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ประชาชน และประโยชน์สูงสุด เพราะฉะนั้นระบอบธรรมาธิปไตยนี้จึงพร้อมที่จะเกิด พร้อมที่จะมาแทนกลไกรัฐของประเทศไทยที่ใช้กันอย่างผิดเพี้ยนมาตั้ง เก้าสิบ ปี ยังจะใช้กันต่ออีกเพราะฉะนั้นในปี หกหก เนี่ยต้องไม่มีการเลือกตั้งนะไม่ควรจะมีต่อไปแล้ว ควรจะจบยุคจบสมัยไปพร้อมกับรัฐบาลตู่นั่นเองนะแล้วก็เริ่มก่อร่างสร้างรัฐพุทธขึ้นมาใหม่ เพราะประเทศนี้คนพุทธอยู่แล้ว ศาสนาอื่นก็ต้องบอกว่าท่านโชคดีที่ท่านได้อยู่ในประเทศพุทธ ท่านอยู่อย่างสบายศาสนาอื่นก็ทำเป็นเป็นปกติ แต่คนในศาสนาอื่นนั้นท่านจะได้ปกครองตนเอง ซึ่งในประเทศอื่นท่านไม่มี ท่านได้เป็นตัวรัฐบาล ท่านได้อะไรเยอะแยะมากมายกว่าอยู่ในไอ้ศาสนาที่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 เขาเป็นกันนะแต่ที่นี่ท่านอยู่สบาย เพราะฉะนั้นใครที่จะนำเรื่องรัฐพุทธไปเป็นข้อขัดแย้งเนี่ยก็ช่วยไม้ตีหัวหน่อยถือว่าสมองเลอะเลือน เพราะเขาก็อยู่กันมาเป็นปกติสบายไม่มีปัญหาอะไรกันความขัดแย้งในประเทศไม่มีในเรื่องศาสนา เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องขัดแย้งที่ที่นี่จะประกาศเป็นประเทศพุทธ เพราะ ประเทศมันเต็มไปด้วยคนพุทธนะครับ เป็นแบบนี้อยู่แล้วดังนั้นที่นี่มาทำให้ชัดเจนเพราะ ที่นี่เดินตามรอยพระเจ้าตากนั่นเองก็คือ กู้ชาติ แล้วก็ สร้างราชธานีใหม่ก็คือสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ นะเราไม่ได้เป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งเบอร์สองของโลก แต่เราจะเป็นมหาอำนาจที่จะมุ่งไปเป็นดุลที่สามของโลกเพราะดุลที่สามของโลกต้องเป็นประเทศสันตินะ แล้วมันเป็นบทบาทหน้าที่ประเทศไทยนั่นเอง ประเทศไทยเป็นประเทศพุทธประเทศสันติเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นประเทศที่ถือดุลที่สามของโลกเพราะตอนนี้ดุลที่หนึ่งของโลกก็คืออเมริกานาโต้เป็นอยู่แล้ว ส่วนดุลที่สองก็เพิ่งเกิดใหม่จากกลุ่ม เอส ซี โอ เซี่ยงไฮ้ Corporate Organization ก็ประกอบไปด้วยจีนกับรัสเซีย ดุลที่หนึ่งก็คืออเมริกากับนาโต้ดุลที่สองก็คือจีนกับรัสเซียตอนนี้มีสมาชิกอยู่เจ็ดชาติ ส่วนดุลที่สามนี่คือประเทศไทยตอนนี้ยังไม่มีชาติสมาชิกเพราะประเทศไทย ยังจะคิดจะไปเลือกตั้งอยู่ไง ก็จะวนอยู่ในน้ำเน่าอ่ะนี่ผมพาออกจากน้ำเน่าน้ำเน่าขังนะ ออกแล้วก็พาออกจากวงไอ้เขาวงกตอีกเพราะในเขาวงกตมีน้ำเน่าหลายหลายบ่อขังกันเต็มไปหมดเลย เป็นเต็มไปด้วยดราม่าที่เราหมุนวนกันอยู่ในดราม่าน้ำเน่าประเทศไทย สื่อก็พาวน เพราะประชาชนชอบดราม่าสื่อก็เลยต้องขายดราม่าประเทศก็เลยวนอยู่ในวงจรอุบาทอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น จบได้แล้วพอได้แล้วนะอยากจะแจ้งไปยังประชาชนทุกท่านที่มีบัตรประชาชน ท่านต้องรู้นะว่าสื่อเนี่ยมีเลือกข้างเลือกฝ่ายเพราะฉะนั้นสื่อก็จะเชียร์พรรคการเมืองกันอยู่นี่แหละ แต่ผมเนี่ย ไม่มีข้างไม่ฝ่ายผมเป็นไทยเงียบไม่เคยไปร่วมชุมนุมศีรษะกับกลุ่มใดๆเพราะมีหลักวิชาที่ถูกและรู้ว่า กลุ่มใดๆก็แล้วแต่ไม่สามารถพาประเทศออกจากวงจรอุบาทได้สร้างประเทศเป็นชาติมหาอำนาจก็ไม่ได้ ดังนั้นไปร่วมก็เสียเวลาเสียโอกาสเผลอๆเสียชีวิต ไปเปล่าๆนะแล้วมีข้อหาตามมาอีก นะเป็นแบบนี้ถ้าท่านไปเชิญผู้ที่เสียชีวิตมาเนี่ย เขาจะเสียใจเชิญมาตั้งแต่นู่นตั้งแต่เก้าสิบปีที่แล้วเลย เขาต่อสู้กันมาประชาธิปไตยตั้งแต่นั้นแล้วมันเป็นไหมทุกวันนี้ก็ยังไม่เป็นเลยนะเนี่ย เราเดินหลงทางกันอยู่นะเก้าสิบปีเราถูกรัฐธรรมนูญฉบับที่หนึ่งและแบบยี่สิบหลอกมาตลอด เพราะฉะนั้น ท่านเลิกหลงทางเลิกเป็นคนโง่ อยู่ในกระบวนการคนโง่แต่ขยันเลือกตั้งหรือไม่ก็เป็นกลุ่มคนโง่แต่ขยันเลือกขยันสร้างรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ย ไม่ต้องอยู่ในสองกระบวนการนี้นะ โง่ไปประชาชนก็เป็นประเภทประชาชนคนโง่ไปเลือกตั้งแต่ต้องขอพูดขออนุญาตพูดแรงๆนะฮะ นะเพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญาไงเลิกโง่ปัญญาก็มาเพราะฉะนั้นผมจะให้ท่านเป็นโสดาบันธิปไตย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองอ่ะเรียกว่าโสดาบันธิปไตย นะในเมื่อผมเป็นแล้วก็ปรารถนาให้คนอื่นเป็นด้วยไม่ต้องการเป็นคนเดียวและเป็นได้ไม่ยาก นะผมไม่ได้ท่านเป็นระดับโอสกทาคามีธิปไตยหรืออนาคามีธิปไตยอันนั้นมันสูงไป เอาแค่โสดาบันธิปไตยท่านก็ปกครองตนเองได้แล้วและไม่ได้ยากเพียงนั่งดูคลิปของแอดธรรมาธิปไตยท่านก็จะเกิดปัญญาตามนั่นเองนั่นเองนะครับ เอาละ วันนี้ก็มาแนะนำให้ ชาวพุทธได้รู้ว่า บัตรประชาชนของท่านน่ะต้องเปลี่ยนเส้นทางประเทศไทยแล้วล่ะนะ เปลี่ยนเส้นทางมาใช้กลไกรัฐใหม่ นะอย่าไปใช้กลไกรัฐเก่าซึ่งต้องไปเลือกตั้ง มันควรจบไปตาม วาระเวลาหรือ อายุของรัฐบาลตู่ก็ควรจบไปตามไปด้วยจบไปเลยจบยุคกันไปเลย นะแล้วประชาชนใช้บัตรประชาชนนี่แหละครับ เลือกกลไกรัฐใหม่ จึงเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินที่ถูกต้องเพราะตัวประเทศเขาต้องการกลไกรัฐที่ถูกหลักก็เหมือนกับต้องการ เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือ หรือประเทศกินอาหารก็ต้องการอาหารที่ถูกหลักอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนเส้นทางประเทศละมาเดินรถแบบสองของแอดธรรมไตรซึ่งจะพาประเทศออกจากวงจรอุบาทและเป็นชาติมหาอำนาจโดยใช้กลไกรัฐใหม่ ที่ท่านจะได้เรียนรู้ในงานผมนี่แหละครับ ดังนั้นขอเชิญทุกท่านใช้บัตรประชาชนให้เป็นประโยชน์สูงสุด เป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินที่ดีที่สุด จงเลือกกลไกรัฐใหม่ เพื่อ ลูกหลานอนาคตและประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจครับ สวัสดีครับ